อุทยานเล่าข่าวสวัสดีครับผมสมโพธิมณีรัตน์ยังคงมาพบกับทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับ จะบดจะร้อนก็ร้อนทีเดียวนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าออกตากแดดเนี่ยหัวแตกกันได้เลยนะครับแต่ขณะเดียวกันที่เราบอกว่าร้อนนักหนาเนี่ยสิ่งที่ต้อง เตือนกันก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนทราบว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายจังหวัดเริ่มโดนพิษสงของพายุฤดูร้อนแล้วนะครับหลายที่ก็มีลูกเห็บตกลงมาทำให้เกิดความเสียหายกับพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านหลายๆครอบครัวนะครับก็คงต้องฝากกันสำหรับวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่จะต้องมาเล่าต้องใช้ว่าจะต้องนะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากเล่าเรื่องนี้เลยแต่ว่ามีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในป่ากันเอาวันนี้จะเล่าถึงวันนั้นให้ฟังในเรื่องของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องในบางส่วนที่เท่าที่ผมพอจะพูดได้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีข่าวด่วนข่าวสำคัญอยู่สี่ข่าวด้วยกัน ข่าวแรกก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหงส์จำนวนแปดตัวสำหรับทรงเลี้ยงในเขตพระราชฐานวังทวีวัฒนาก็เป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจแล้วก็ตั้งใจดำเนินการนะครับข่าวที่สองคือเกิดที่อุทยานชาติแก่งกระจานครับแต่เป็นเรื่องดีๆครับก็คือตัวเจ้าหน้าที่เองของอุทยานแก่งกระจานเนี่ยในนามของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเราก็ร่วมทำงานกับกรมทรัพยากรน้ำกับมูลนิธิปิดทองหลังพระ เราจะพยายามเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาเรื่องที่ดินได้มีการตั้งโต๊ะสอบถามแล้วครับว่าพื้นที่ตรงไหนมีปัญหาอย่างไรก็ดำเนินการขึ้นไปเพื่อรับฟังข้อมูลต่างๆเพื่อนำไปสู่กระบวนการแก้ไขเรื่องที่สามเกิดที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองเป็นสิ่งดีๆแล้วครับปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยเราพบวาฬบรูด้าสองตัวเป็นตัวที่เราเคยรู้จักครับคือคุณแม่วันดีกับเจ้าวันหยุดซึ่งเป็นลูกตัวใหม่ตัวนี้เป็นตัวที่สามของคุณแม่วันดีแล้วนะครับข่าวที่สี่เป็นข่าวน่าเสียใจแต่ก็ต้องบอกว่าข่าวดีกลับมาแล้วก็คือเกิดที่อุทยานชาติแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยกลับออกไปปฏิบัติภารกิจกับไฟป่าปรากฏว่าพลัดตก เขาลงไปก็ได้นำส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วปลอดภัยแล้วนะครับถือเป็นจากความโชคร้ายก็กลายมาเป็นความโชคดีระดับหนึ่งนะครับนั่นเป็นข่าวสำคัญประจำสัปดาห์ครับไปชมก่อนได้เลยครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหงส์จำนวน แปด ตัวแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สำหรับทรงเลี้ยงณเขตพระราชฐานวังทวีวัฒนา อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำมูลนิธิปิดทองหลังพระ ตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนแก้ปัญหาที่ดินทำกินชาวบ้านบางกลอยล่าง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองยืนยันวาฬบรูด้าสองตัวที่พบคือแม่วันดีและเจ้าวันหยุด ลูกน้อยตัวที่สาม บ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลหมู่เกาะอ่างทอง เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเสียหลักพลัดตกเขาขณะหาตรวจจุดฮอตสปอตก่อนนำส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว และทั้งหมดนี้คือ Flash News ประจำสัปดาห์
นั่นก็เป็นข่าวสำคัญครับ เป็นข่าวดีๆที่มาเล่าสู่กันฟังในตลอดสัปดาห์ ที่จริงมีเยอะครับ แต่เราว่าคัดมาในสิ่งที่เป็นเป็นประเด็นที่อยากให้ท่านรับทราบเท่านี้ครับ เอาละเข้าเรื่อง อย่างที่ผมคุยแต่เริ่มต้นว่าวันนี้เนี่ย เนื่องจากมีคนหลายคนถามมาในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เรียนตรงไปตรงมาครับว่าผมคงไม่สามารถเอาทุกเรื่องมาเล่าได้ ไม่สามารถจะวิเคราะห์ในทุกเรื่องได้ เนื่องจากว่าบางเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎหมาย บางเรื่องมันเปราะบางเกินกว่าที่จะมาพูดคุยโดยผมเพียงเท่านั้นนะครับ คงต้องรับฟังหลายๆท่านถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ที่อุทยานแก่งกระจานเนี่ยตั้งแต่ประกาศเป็นอุทยานมาเนี่ยปรากฏว่าชุมชนหลักตอนนั้นต้องบอกว่าเกิดที่อยู่ที่บ้านโป่งลึก แต่ว่าชุมชนนั้นหรือประชาชนนั้นไม่ได้อยู่เฉพาะที่บ้านโป่งลึกเท่านั้น เหนือขึ้นไปตามลำน้ำเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนกระจายอยู่ตามลำน้ำนี่แหละครับ แล้วก็มีกลุ่มชนหรือชุมชนที่เรียกบ้านบางกลอย ลึกไปกว่านั้นใกล้ชายแดนก็เป็นหมู่บ้านใจแผ่นดินที่หลายคนได้เอ่ยหรือพูดถึงกันกันมานมนานกาเล พี่น้อง กะเหรี่ยงหรือพี่น้องปากากยอของเราเนี่ยก็ธรรมดาครับเหมือนหลายชาติพันธุ์เวลาคนอยู่ในป่าก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าครับก็ปลูกข้าวไร่ปลูกพริกปลูกผัก บางครั้งในอดีตก็ไปล่าสัตว์ในป่าเพื่อยังชีพบ้างแต่ปัจจุบันคงทำไม่ได้ในหลายๆเรื่อง นั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับที่นี่เนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนแล้วก็หลายๆที่อาจจะเกิดคล้ายๆกัน จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยประมาณ ปีนั้นเนี่ย ปรากฏว่าหลายพื้นที่ในประเทศไทย มีสาเหตุที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง เรื่องของความไม่ปลอดภัยกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน ที่แก่งกระจานนะครับจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยปรากฏว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจทหารหรือป่าไม้เนี่ย มีการถูกซุ่มยิงมีการปะทะมีการเจ็บเกิดขึ้น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ผมพูดถึงจึงมีแนวทางปฏิบัติว่าทำยังไงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในป่าจะปลอดภัย จึงมีโครงการที่จะเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ชายแดนหรือพื้นที่ที่มีปัญหากับความเสี่ยงภัยต่างๆนี่เคลื่อนมาอยู่รวมกัน นั่นคือที่มาของชื่อหมู่บ้านว่าโป่งลึกบางกลอยเนื่องจากเอาชุมชนมารวมกัน นั่นคือปี สามสิบเก้าจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าหลายท่านจำได้มติครม.ที่หลายคนได้ยินอยู่ก็คือมติ สามสิบ มิยอ สองร้อยสี่สิบเอ็ด หรือเราเรียกว่า สามสิบ มิยอ สี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นต่อมาล่ะครับสิบกว่าปีผ่านมาเป็นธรรมดาของมนุษย์ล่ะครับประชากรก็เกิดเพิ่มขึ้นพื้นที่ทำกินเริ่มไม่พอสิครับพอเริ่มไม่พอทำไงล่ะพี่น้องหลายคนก็เข้าไปบุกรุกในพื้นที่ป่าบางคนก็ไปพื้นที่ที่เคยเป็นไร่ของตัวเองโจที่ยุคนั้นก็อะไรครับก็ไปตามกลับมาบ้างจับกลับมาบ้างแต่ว่า ไม่สามารถแก้ปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จ ก็เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกันมาหลายครั้งหลายคราว หลังจากเหตุการณ์นั้นคือต่อมาเนี่ยถ้าเราจำได้ที่ผมย้อนไปอีกทีก็คือ มติ สามสิบ วิยอสินิงเรื่องให้คนสามารถอยู่ได้ภายใต้ขอบเขต จนกระทั่งมีคำสั่ง หกสิบหกทับห้าเจ็ด ของคสช.ในยุคนั้นให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในป่านั้นสามารถอยู่ได้ตามเงื่อนไขอีกเช่นเดียวกันแต่หลังปี ห้าเจ็ด เราจำเป็นต้องดำเนินการทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสิ่งที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่ไม่คิดจะเกิดขึ้นก็คือ เป็นการประกาศพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ พูดถึงไว้เรื่องของให้คนอยู่ในป่าได้ภายใต้เงื่อนไขอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เช่นเดียวกับพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีเดียวกันครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทั้งสองมาตราทั้งสองพรบนี้พูดถึงคนอยู่ในป่าอย่างถูกต้องอย่างมีเงื่อนไขทั้งหมดเท่ากับว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเราพยายามแก้ไขเรื่องนี้อย่างถูกต้องโดยระเบียบโดยกฎเกณฑ์โดยกฎหมายทั้งนี้ทั้งนั้นภายใต้ความร่วมมือภายใต้ฟังความคิดเห็นจะอยู่ร่วมกันเกือบทั้งหมดนั้นโครงการของทั้งสองมาตราที่ผมพูดถึงเนี่ยมิได้ดำเนินการภายใต้กรมอุทยานอย่างเดียวนะครับเราจะทำแผนงานทำโครงการต่างๆร่วมกับพี่น้องกับหลายองค์กรด้วยประเด็นเกิดขึ้นอย่างนี้ครับที่เราได้ฟังเป็นข่าวกัน จากสถานการณ์โควิดไม่ได้ต่อว่าใครนะครับแต่สถานการณ์นี้เนี่ย ทำให้ หนุ่มๆสาวๆจากหมู่บ้านโป่งลึกบางกอยที่ลงไปทำงานในเมืองเนี่ยเขาเกิดตกงานขึ้นตกงานแล้วทำไงครับก็ต้องกลับมาหมู่บ้านกลับมาชุมชนเดิมปรากฏว่าหนุ่มๆสาวๆกลับมาแล้วเนี่ย ไม่มีที่ทำกินเพราะว่าไม่พอไงครับประชากรเพิ่มขึ้นที่ดินทำกินก็ไม่พอ บางครั้งก็มีเกิดปัญหาขึ้นมาบอกที่ดินเนี่ยไม่ดีพอคุณภาพดินไม่ดีพอไร้คนไร้ท่านจึงกลับไปทำกินในพื้นที่ที่เคยเป็น ที่บรรพบุรุษเคยทำกินอยู่ก็คือออกไปนอกแนวเขตที่เคยที่ผมเรียกว่าสารบบที่ดินของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นแหละครับจึงเกิดปัญหาเกิดขึ้นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าที่จึงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราเข้าใจครับด้วยความอยู่รอดของมนุษย์แต่ขณะเดียวกันเราเองก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อดูแลทรัพยากรธรรมชาติของพี่น้องคนไทยในภาพรวมนั่นเอง แต่ไงก็ตามครับปัญหาสิ่งเหล่านี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาท่านปลัดหรือแม้ทั้งท่านอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลก็ตาม กังวลแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากมีการสั่งการมีการมอบหมายให้เจ้าที่หลายระดับหลายภาคส่วนลงไปเจรจาลงไปที่จะหาทางออกในสิ่งเหล่านี้เกือบทั้งหมดว่าจะทำยังไงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นี่คือเป็นประเด็นเรื่องใหญ่มากแต่ยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับที่โป่งลึกบางกอยเนี่ยจากข้อมูลในมือผมเนี่ยจากการทำงานร่วมกันระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกับมูลที่ปิดทองหลังพระเนี่ยเข้าไปพัฒนาตั้งหกด้านด้วยกันครับ ด้านแรกด้านเกษตรและปศุสัตว์เนี่ยมีสิบโครงการเข้าไป ด้านสาธารณูปโภค มีเข้าไปสิบสองโครงการด้านสังคมและวัฒนธรรมเข้าไปสิบเอ็ดโครงการด้านการศึกษาเข้าไปสิบโครงการด้านสาธารณสุขและด้านพัฒนาอาชีพเสริมเข้าไปอีกสามโครงการท่านครับทุกอย่างปรับปรุงเป็นการพัฒนาเป็นการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องตามลำดับตอนนี้ ตัวแทนไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงหรือของกรมเองก็ตามก็ลงไปเจรจากับพี่น้องอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมนำเรียนแล้วว่าท่านรัฐมนตรีสั่งการมาค่อนข้างจะจะจะชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องคุยกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องสร้างความเข้าใจอธิบายและทำงานร่วมกันครับนั่นคือหัวใจต่างๆดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดก็คือเรื่องของ น้ำกินน้ำใช้อุปโภคบริโภคนั่นแหละครับตอนนี้น้ำผิวดินเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำเข้าไปช่วยเหลือครับน้ำใต้ดินที่จะทำเรื่องการเกษตรหรือความอยู่รอดก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปสนับสนุนสำหรับพี่น้องประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อื่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอึดอัดใจนะครับเราไม่ได้ทำงานเฉพาะอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน แต่โมเดลหรือรูปแบบนี้เนี่ยจะถูกนำไปใช้กับพี่น้องประชาชน สี่ล้านกว่าไร่สองล้านกว่าคนในป่าอนุรักษ์ทั้งหมดภายใต้มาตราหกสิบสี่ของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าในปีสองพันสิบสองที่ผมพูดถึงแล้วหลายครั้งนี่เป็นแนวทางที่เราจะเข้าไปปรับปรุงเข้าไปช่วยเหลือสิ่งที่สำคัญต้องฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไม่เฉพาะพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่ทั้งหลายครับท่านจะต้องเตรียมการในสิ่งเหล่านี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุทยานแก่งกระจานนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติเป็น สิ่งที่เรามองเห็นจะเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับในการที่จะไปพัฒนาในการที่จะทำงานกับพี่น้องประชาชนก็ฝากทุกๆท่านนะครับในการที่จะมีส่วนร่วมในกระบวนการในสิ่งเหล่านี้ด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่บอกว่าจะหนักก็หนักจะเบาก็เบาแล้วแต่ท่านจะคิดแต่บอกบอกตามตรงว่าผม เดิมทีก็อึดอัดใจที่จะเล่านะครับแต่คงเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เล่าเฉพาะในสิ่งที่พอจะเล่าได้นะครับ สำหรับ สัปดาห์นี้เนี่ย เราคงจะจากกันด้วยภาพสวยๆงามๆอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกน้องผมเจ้าที่ผมได้คัดมาก็คือเป็นคลิปความหลากหลายของอุทยานชาติแก่งกระจานนี่แหละ ความหลากหลายของสัตว์ป่าความหลากหลายของธรรมชาติ ที่กำลังเสนอให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแล้วครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ เราพยายามนำมาเสนอกับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ได้ชมกันอยู่ตอนนี้นะครับอย่างที่เกิดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจะเป็นเชื้อชาติใดจะเป็นศาสนาใดขอให้รักกันครับขอให้เอื้ออาทรต่อกันเพื่อความสุขเพื่อความอยู่รอดของพี่ๆน้องๆของพวกเราทุกๆคนคือคนไทยในภาพรวมทั้งหมดขอให้ประเทศไทยมีความสุขครับสำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมนะครับฝากไว้ตลอดทุกครั้งเลยจนทั้งท่านเบื่อแล้วล่ะ หนึ่งสามหกสอง สายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอยากรู้อยากสอบถามอยากแจ้งเบาะแสเข้ามาเลยครับสำหรับการติดตามข่าวสารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทุกแพลตฟอร์มครับที่ขึ้นทางหน้าจอเป็น คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับจะเป็นในเรื่องของ Facebook เว็บไซต์เป็นเรื่องของ Twitter เอ่อ YouTube Instagram สุดแล้วแต่ครับท่านเข้ามาได้เราจะนำเสนอข่าวสารอย่างต่อเนื่องให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันนะครับไม่ต้องรอผมในวันในประจำสัปดาห์ก็ได้นะครับสามารถติดต่อกันได้รายวันอยู่แล้วสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงครับอุทยานเล่าข่าวขออนุญาตลากันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ